สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนี้ก็ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านครับ หมู่ 8 บ้านท้องฝาย ตำบลช่างเครื่อง อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เนี่ยอะไรเฮือนลายเมืองแจ่ม นะฮะก็ ข่วงพญาตอผ้าจักสานนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านอะไร ที่นี่เขาก็มีสาธิตการทอผ้าตีนจกครับ บ้านท้องฝายนี่ขึ้นชื่อเรื่องการทอผ้า ตีนจกนะครับ แล้วก็ สวยงามรวมทั้ง เป็นได้รับความนิยมทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติครับผม นี่ครับ ก็เป็นการทอผ้าซึ่งผมไม่ทราบ ในรายละเอียดนะครับ ก็ขออนุญาตถ่ายมาใครที่รู้ นะครับ มีข้อมูลอะไรเม้นได้เลยครับ หรือมีใครถามอะไรเนี่ยฝากช่วยตอบด้วยครับ นี่ครับคุณยายก็สาธิตให้นะครับ มาดูนี่ครับ จกเป็นภาษาท้องถิ่นหมายถึงการล้วงควักอ๋อจก หยิบเส้นด้วยสิ้น หยิบเส้นได้นะครับ ซิ่นตีนจกส่วนใหญ่จะทอในพื้นที่ภาคเหนือและกลางบางจังหวัดที่มีชาว ไทยยวนนะครับอาศัยอยู่ชาวไทยยวนมีความเชี่ยวชาญในการทอผ้า ทั้งจกยกขิด มัดหมี่เกาะล้วงปั่นไกโอ้โหนี่เป็น keyword เยอะเลยครับ อย่างผ้าซิ่นตีนจกที่นำมาจัดแสดงในที่นี้มีเทคนิคความพิเศษผสมผสานการทอที่หลากหลาย เหล่านักสะสมเรียกว่าซิ่นเชียงแสนนะครับตามชื่อเมืองโบราณเชียงแสนที่ ชาวไทยยวนเคยอาศัยอยู่ก่อนอพยพมาจังหวัดต่างๆทั้งเชียงใหม่ลำปาง ลำพูนแพร่น่านอุตรดิตถ์สระบุรีราชบุรีเป็นซิ่นตีนจกในยุคแรกที่ยังปรากฏเป็นหลักฐานของเก่า หลงเหลือในปัจจุบัน บ้านท้องฝายเป็นมรดกของแม่อุ้ยนาสีเที่ยงเสียชีวิตเมื่ออายุ 87 ปี นะครับแม่อุ้ยเตี่ยงสีเที่ยงแม่อุ้ยเฟยตัว แม่อุ้ยลูนนะครับสืบทอดมาปัจจุบัน ก็เป็นเรื่องราวครับ นี่จะ ขึ้นเป็นผ้าทอ ตรงนี้เขียนไว้ว่าโฮงตอผ้านะครับกอทอผ้า เสียงตัวทอกลายเป็นเสียงตัวต่อ บางผืนเนี่ยราคาเป็นหมื่นหรือหลายหมื่นเลยนะครับ นะฮะแต่ก็ผืนหลายพันที่งามๆก็มี นะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะครับ มีทั้ง ย่ามอันนี้น่าจะเป็น เสื้อแบบเสื้อของปกากยอนะครับสไตล์ปกากยอ นี่มีลายที่ เขาใส่กรอบไว้นะครับ
แต่ละผืนเนี่ยมันจะบาดปัจจัยลายเดียวกัน
อย่างผืนนี้สวยมากนะ 17,000 บาทครับ
แต่นะเป็นสิ้นเก่าจ้ะ
สวยจริงๆ
ได้หลายปีแล้ว60-70 กว่าปีแล้ว
แล้วรู้สึกว่าเขาจะมี ลักษณะมันจะ
จะได้ตัวนั้นตั้งแต่สมัยแม่ยังเล็กเลยแม่กำลัง
ทำให้คนใส่เนี่ยดูสูงขึ้นด้วยครับ นี่ครับ
งานทำบุญงานอะไรก็ใส่ได้
เดินได้ แม่อีกร้าน
แม่แจ่มนี่กัน
หนึ่งที่ร้านใหญ่อ่ะ
เจ้าหน้าที่
ไกลไหม
นี่ฮะมาดู
ลายนี้
ไม่ไกล
5,000
เดินไปก็ได้
ลวดลายต่างๆนะครับ
อันนี้6,000
ไม่ธรรมดาเลย
อันนี้
นี่เป็นแบบ
อันนี้ 6,500 ครับ
6,000ลายนกกู
แต่เป็นงานฝีมือนะครับ
ไม่เป็นไรมีลายเยอะแล้วยิ่งผ้าเก่าก็จะยิ่งราคาสูง
มีอยู่ 16
นี่ฮะ
แล้วก็มันใส่ทอง
แต่ลายที่ติดป้ายว่าผ้าเก่าอ่ะสวยนะเพราะสีชมพูมันกำลัง
นี่ครับผ้าตีนจก
สดสวยเลย
มีชื่อแล้วทั้งที่มันเป็นผ้า
เก่าฮะ
จ้ะ แต่ดูได้จ้ะ
ข้างบนนี่ลายอะไรกัน
ลายหงสามดอก
อ๋อ
นี่มันจะเป็นสองสามสองดอก ธรรมดาก็โท ใส่ผ้าถุงนี่จะใช้ดอกเดียว
อ๋อครับ นี่ครับก็รวมมีทั้งมีประยุกต์แบบต่างๆมากมาย ถ้าใครสนใจเรื่องผ้านี่ครับก็แนะนำที่แม่แจ่มก็จะได้ ผ้าที่ สวยงามนะครับแล้วก็เป็นงานฝีมือทางฝรั่งนี่เขาชอบมากนะครับ อันนี้ย่ามที่หรูเป็นพิเศษครับอันนี้ราคา 1,500 บาท อันนี้ 950 บาทครับ ความยากก็คือลายพวกนี้นะครับที่มีการทอมือ ตรงนี้ก็มีย่ามอีกมากมายนะครับ โอ้โหตรงนี้มีหมวก
น่ารักจริง
คลาสสิกครับแบบโบราณ ใช้กาบหมากหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ
มันจะคุมเข่าเอ๊ะมันนิดเดียวแต่ว่าคุมเข่าเอ๊ะมันนิดเดียวแต่ว่าไอ้ที่แหวกอ่ะมันจะตรงเข่าพอดี
สุดยอดครับ ครับ ทางทอ
มันมีสองสีเลย
ตรงนี้ก็จะมีงานย้อมด้วยนะครับ
มีต้น อ๋อมันมีสีน้ำตาล
ก็เข้ามาถ้าเกิดเข้ามาจาก ทางปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับบ้านท้องฝายนี่ขับรถตรงเข้ามาเนี่ยจะเห็น ร้านค้านะครับที่ขาย ผ้าซิ่นตีนจกเนี่ยมาเป็นระยะระยะตลอดทางเลยครับ เข้ามาตรงจากทางด้านนู้นนะฮะ เฮือนลายเมืองแจ่มนะครับ เฮือนลายเมืองแจ่ม otop โอ้โหมีดอกทานตะวันด้วย ก็อีกร้านหนึ่งนะครับประภาพันธ์ผ้าทอ นี่ครับประภาพันธ์ผ้าทอ
เดินออกมาแล้วอยู่ทางขวามือไม่ไกล
มีหลายแบบครับ โอ้
เงินหนูใส่
ได้แล้วเหรอ
แต่อันนี้หนูเอาแน่นอน
ไว้
แต่ว่าอันนี้
งั้นจะไม่เชียร์ละ
ไม่มีตีนจก
หนูเอาแน่นอนแต่ว่าหนูกำลังดูว่าสีนี้มันดีไหม
สวย
อืม
หนูแบบว่าอยากมีแบบว่าอยากใส่หลายๆวันนะ
ไหนเท่าไหร่
อยากแบบว่ามีแบบ
350ใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่เท่าไหร่
ไม่มีจบต้องถามต้องถาม
ใช่ไหมใช่ไม่มีจบเมื่อกี้แม่คะอันนี้เท่าไหร่อะคะ
ไม่มีจบอ่ะไม่มีจบ
350
350 นะครับ
อันนี้โอเค
ไม่สวยด้วยนะ 350
ใช่ ถ้าหนูใส่กับเสื้อขาวอ่ะ
ผืนนี้ผืนไอ้ที่หนูใส่อะอันนั้นอะแม่แบบดูธรรมดามาก
นี่ก็ ดูไม่เป็นนะครับก็ดู
350เหมือนกัน
จริงเหรอ
สาวๆเขาเลือกกัน
อันนี้ดูดีกว่าอีก
ใช่หนูใส่กับเสื้อสีน้ำเงินก็สีขาวก็สวย
ตกลงสะดุดตา .com เลือกอันนี้ใช่ไหม
หนูเอาอันนี้แน่นอนหนูเอา
ไม่อยากอันเนี้ย
อันไหน
อันนี้คืออันแน่นอน
อันนี้สะดุดตาแล้ว
สะดุดตา .com
อันนี้คือเอาแน่นอนแต่ว่าที่จริงอะมีจกตรงนู้นนะสวยมากหนูไปดูแต่ว่ามันไม่เหมาะสมกับฐานะหนู
สะดุดเอาแล้ว
ทำไม
ฐานะยากจน
โอ้หลาย
ไม่หรอกไม่หรอก
สะดุดตา .com ต้องถอยไปเลย
มันคือของสะสมมันคือมรดกทางวัฒนธรรม
นี่ครับผ้า
อืม
ผืนนี้
พี่เจนชอบผืนนี้
ผืนนี้เอาเลย
อืม
ครับเราดูผ้าไม่เป็นก็อาศัยคนอื่นก็ดู
เปิ้ลอันเนี้ยสวย แต่
นี่ไงหยิบแต่แบบ
เออแพงไม่ต้องห่วง 7,000กว่าแน่นอน
อัน นี้จะพวกลายอย่างนี้จะแพงนะครับแต่ว่าก็สวยงาม แล้วก็นี่ครับตัวอย่าง พวกนี้ลายคลาสสิกนะครับแล้วก็มีความสวยงามนะครับ
ชอบก็เอาไปดิ
ใครสนใจก็ทุ่ม
พี่เจอันนี้กี่ลายอะ
สุดตัวได้เลยครับ
16หรอ
เอ้ยไม่เออใช่
บางลายนี่
นี่ไง
ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะครับ
เอา16ลายไปค่ะอันนี้ผืนเท่าไหร่เจ้า
ก็ ที่บ้านท้องฝายนะครับ
นี่
แม่แจ่ม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม
7,000
แม่แจ่มครับผม